เขาฟังอะไรอ่ะ
ฮิปฮอป
ผีปอบ
ฮิปฮอปฮิปฮอปใช่ร้องแรป
10 20 30 40 10 20 30 40ผมชอบเล่นม้า
ผมชอบเล่นมวย
ผมชอบเล่นม้า
ผมชอบเล่นมวย
ผมชอบแทงหวย
ผมชอบแทง
ลองฟังดูน่าจะใช่นะเนี่ย10 20 30 40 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 10 20 30 เอาดิเขาก็เล่น เล่นดิ
ไม่เบรกแล้ว
เล่นดิ
เขาต้องเบรก
เอาแรงๆเลยนะแรงๆโยโยเซโย โย โย
ประนมมือประนมมือ
โย
เราฟังชินบัญชร
โย
ชยาสตาสกาสมาคา
โย
อ่ะเดี๋ยวครูจะเช็คชื่อนักเรียนนะคะ อาคม
มาครับ
อาคมนามสกุลอะไรลูก
คมครับ นามสกุลมันคมละทวยครับเลยเรียกอาคมครับ
จ้า
ครับ
คนต่อไปนะสร้อยเหม็นลูกสร้อยเหม็นอยู่ไหนลูก สร้อยเหม็นนามสกุลอะไรคะ
สร้อยเหม็นนามสกุลเส้น ไหนครับ
คนสุดท้ายเธอชื่ออะไรเนี่ยครูอ่านไม่ออกเลย
ชื่อคริสครับคริสพาครับใช่
นายเป็นลูกครึ่งเหรอครึ่งอะไร
พ่อเป็นปลั๊ก
แม่ล่ะ
พัดลม
ไหนเธอมาเขียนชื่อครูดูสิ
คอควาย
วอแหวน
ดีจะพอไหมน่ะ ไม่ได้ คืออ่านก็ยากอยู่แล้วเขียนให้มันอ่านยากก็ไปอีก
เนี่ยอ่านว่าไงเนี่ยนามสกุลเนี่ยอ่านให้ครู
คริสจะพักคริสถึงคิสแคทครับ ครับอาครูลบเองครับ
อ้าว ใช้ครูอีกตอบคำถามกูได้บ้างว่าคำว่าคอสเพลย์มันคืออะไร
ผมครับ คอสเนี่ย
ครับ
เอาเพย์ก่อน เพย์แปลว่าเล่น มาคือมีหลักการ คลอสเนี่ยมันแปลว่า กากบาท X รวมกับเพย์เล่นหนัง X
ครับ ผมอยากเรียนครับ
ทำไมดูมีหลักการยังไง
เอาผมชื่ออาคม
นามสกุลน่ะ
คมละทวย
ระวังเลยนะคะนักเรียน
คุณครูเคยคอสไหมครับ
คุณครูเคยคอสเพลย์นะ
หรอ
ใช่
โอ้ย
อยากเห็นจังเลยครับครูแล้วทำไมครูถึงชอบคอสเพลย์ครับ
ครูเป็นพวกเสพติดการ์ตูนแล้วครูรู้สึกอยากจะลองแต่งตัวนั้นดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตของครูที่มี
โอ้ยครูครับคนนี้ก็เสพครับ
ครับผมยาบ้ายาไอซ์
ผมไม่ไหวแล้วผมจะอ้วก
ครูครับ
ค่ะนักเรียน
สุดท้ายผมอยากจะถามครูอีกข้อนึงครับอยากให้ครูฝากข้อคิดดีๆหรือวงการคอสเพลย์หน่อยครับผม
ก็วงการคอสเพลย์ก็มันก็คืองานอดิเรกอย่างหนึ่งเราก็ทำในสิ่งที่เราชอบอยู่ร่วมกับคนอื่นในสังคมที่โอเคที่ดีและเราก็ต้องทำตัวให้ดีคู่กับสังคมนั้นไม่ก่อความเดือดร้อนแล้วก็ถ้ามันดีก็ทำต่อไปค่ะ
ผมชอบเล่นมวย ผมชอบเล่นมวย ผมชอบแทงหวย ผมชอบแทงลอตเตอรี่ อะไรนะ คัด
ร่วมเป็นกำลังใจหรือสนับสนุนพวกเราในการทำคลิปต่อไปได้ง่ายๆแล้ววันนี้ที่ True Wallet